คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writers ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์ คุณผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญของเราก็คือคุณจรูญพร ปรปักษ์ประลัย เป็นทั้งนักเขียนนักวิจารณ์ แล้วก็เป็นผู้คร่ำวอดอยู่ในวงการการเขียนที่จะมาพูดคุยกับเราในหลายๆเรื่องในวันนี้นะครับ โดยเฉพาะโครงการที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากก็คือโครงการวรรณกรรมไทยไม่ควรพลาดแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นประเด็นหนึ่งที่เราจะพูดคุยกับคุณจรูญพรหรือพี่อ้นของเราในวันนี้นะครับสวัสดีและทักทายพี่อ้นครับ สวัสดีครับพี่อ้นครับ
สวัสดีครับคุณต้นครับ
ครับ ครับผม ขอบพระคุณที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับพี่ครับ
ครับขอบพระคุณเช่นกันครับ
ครับผม เป็นยังไงครับพี่ช่วงนี้งานเยอะไหมครับ
ช่วงนี้อะครับช่วงนี้มีค่อนข้างจะมีเวลาอย่างที่ทราบครับสถานการณ์โควิดเนาะ
ครับ ครับ
ครับวงการละครวงการอะไรต่างๆมันก็ค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของการถ่ายทำเพราะฉะนั้นผมเนี่ยหลักๆจริงๆผมผมทำงานทางด้านการเขียนบทละครโทรทัศน์
ครับ ครับ
ครับก็ก็ก็พลอยจะกระทบไปด้วยเหมือนกันเพราะว่า
อ๋อ
พออ่ากองถ่ายก็หยุดไป
ครับ
ละครเรื่องใหม่ก็ไม่เปิดละครเรื่องใหม่ไม่เปิดก็ไม่มีใครมาจ้างเราเขียนบทอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็กระทบกันไปเป็นลูกโซ่ครับ
อืมอืม ใช่ครับ ก็หวังว่าคงจะดีขึ้นนะครับพี่ครับ
ครับผม
<laughs> ตอนนี้ที่เราสนใจแล้วก็ที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่ก็คือโครงการวรรณกรรมไทยไม่ควรพลาดแห่งศตวรรษที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด เป็นยังไงครับพี่ครับ
ครับ
ขอ ขอช่วยพี่ช่วยขยายความนิดนึงครับ
คือคือจริงๆโครงการนี้ถ้าถ้าจะพูดไปเนี่ยนะครับผมผมก็ดูจากโครงการอื่นๆนั่นแหละ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะโครงการหนึ่งซึ่งทางสมาคมนักเขียนเคยทำนะครับก็คือเรื่องของการที่ให้บรรดานักอ่านคนที่เป็นผู้อ่านตัวจริงเนี่ยโดยที่
ครับ ครับ
ไม่ต้องเป็นบรรดาผู้รู้ไม่ต้องเป็นใครใครทั้งสิ้นนะครับเป็นแค่คนอ่านคนที่รักการอ่านคนที่รักวรรณกรรมแล้วก็
ครับ
มาเลือกหนังสือกันว่าเอ้ยเขาเห็นหนังสือเล่มไหนบ้างที่เป็นหนังสือที่มีคุณค่าหนังสือที่ควรจะอ่านหนังสือที่ควรจะอยู่ในหัวใจของคนในยุคนี้โดยที่เน้นไปที่วรรณกรรมไทยเพราะว่าเราไม่ค่อยเราไม่ค่อยเราไม่ค่อยทำอะไรแบบนี้กันสักเท่าไหร่นักเนาะคือจริงๆแล้วต้องต้องบอกว่าไอ้โครงการแบบนี้มันมีอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าถ้าเราดูเนี่ยเราเห็นว่ามันมีรายชื่อค่อนข้างจะซ้ำ
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับเช่นสมมติว่าเราทำอย่างโครงการของของสมาคมนักเขียนขอขออ้างนิดนึงนะครับก็ก็จะมีก็จะมีชื่ออย่างคำพิพากษาอะไรต่างๆนานาซึ่ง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 เป็นเป็นชื่อที่ต้องบอกว่าพูดขึ้นมาคนก็แบบพร้อมที่จะตอบรับทันทีครับว่าเป็นหนังสือดีหนังสือที่ต้องอ่านแต่เรารู้ไปแล้วไง
ครับพี่ อืม อืม ครับ ใช่ครับ
<laughs> เรารู้ไปแล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลยตั้งคำถามว่าแล้วในช่วงยี่สิบปีครับนับนับนับตั้งแต่ที่โลกก้าวเข้ามาสู่ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยซึ่งมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายในโลกเนี่ยครับ
ใช่ อืม อืม ครับ
ทั้งเรื่องของเทคโนโลยีทั้งเรื่องของ สื่อโดยเฉพาะสื่อหนังสือเนี่ย ที่พูดกันมากว่ามันมีการ disrupt
ใช่
มีการสิ้นสุดของมันมีการปรับเปลี่ยนอย่างสิ้นเชิงอะไรต่างๆนานา
ครับพี่
แล้วมันมีผลกระทบอะไรต่อแวดวงวรรณกรรมของเราบ้างคนยังอ่านอยู่ไหมอันนี้เป็นเป็นคำถามแรกๆเนาะ
ครับ
แล้วเขาอ่านอะไรกันการอ่านยังอิงอยู่กับเรื่องของรางวัลอยู่หรือเปล่าอันนี้คือคำถามหลายๆคำถามที่ที่ผมอยากรู้แล้วก็พออยากรู้เนี่ย
อืม อืม ครับ
เราก็หาวิธีที่ง่ายที่สุดอะครับเพราะว่าผมผมค่อนข้างจะมองมองว่าเรื่องของวรรณกรรมในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
เป็นเรื่องของสื่อยุคใหม่ละ
อืม
คือเราไม่จำเป็นต้องต้องต้องทำทำแบบเดิมอะที่ทำจดหมายส่งไปตามบ้านสมาชิกของสมาคมให้เขาช่วยตอบมาว่าเฮ้ยคุณจะเสนอชื่อไหนแล้วก็มารวมคะแนนกันอะไรเงี้ย
<chuckles> อ๋อใช่ครับ
เราหรือว่าไปเดินแจก questionnaire ตามที่ต่างๆก็
แบบสอบถามนะเออ
ก็ไม่จำเป็นแล้วผมว่าใช้สื่อตรงนี้แหละครับแล้วก็
ครับ ครับ
แล้วก็แล้วแล้วสื่อตรงนี้ผมผมมองว่าค่อนข้างจะตรงจุดที่ผมมองคือผมมองคนอ่านที่เป็นคนอ่านรุ่นนี้จริงๆอันนี้อันนี้คือคือสิ่งที่ผมมองนะแล้วผมก็เห็นเห็นข้อสังเกตอันหนึ่งที่น่าสนใจมากว่า
ครับ
คนอ่านยุคนี้เป็นคนที่ต้องบอกว่าเป็นเป็นคนรุ่นใหม่ละ
อืม
แม้ว่าจะยังมีคนคนรุ่นสี่สิบห้าสิบอยู่แต่ว่าคนที่เป็นคนที่เป็นนักอ่านในวันนี้ กลับมี อายุ ไม่ไม่ไม่มากนักอะครับ
อายุน้อยลงเออ
คนที่แบบ ใช่คนที่ที่แบบวัยอย่างอย่างผมเนี่ยห้าสิบขึ้นไปเนี่ย
ครับ ครับ
แทบจะไม่อ่านวรรณกรรมกันแล้วผมผมไม่รู้เขาอ่านอะไรนะแต่ว่าแทบจะไม่อ่านวรรณกรรมโดยเฉพาะวรรณกรรมไทยเนี่ยแทบจะไม่อยู่ในสายตาอันอันนี้อันนี้คือสิ่งที่ที่ที่ผมค่อยๆเห็นนะค่อยๆเจออะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ
ว่ามันมีว่ามันมีว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เออน่าสนใจเหมือนกัน ในเชิงของการการหาว่าเฮ้ยใครใครเป็นนักอ่านบ้างใครอ่านอะไรแค่ไหน
อืม ครับ
คือคนที่เป็นรุ่นรุ่นรุ่นห้าสิบหกสิบเนี่ยต้องบอกว่าน้อยคนที่จะเหมือนเหมือนอาจารย์สกุลของเราเนี่ยครับที่จะยังอ่านอยู่อะไรมาใหม่ๆก็อ่านตลอดเวลา
อืม ใช่ <chuckles> ใช่ ใช่
น้อยมากครับคนส่วนส่วนใหญ่ก็จะอ่านอะไรไม่เยอะ
ครับ อืม
อาจจะด้วยปัญหาสายตาอะไรผมก็ไม่รู้แหละแต่ว่าอ่านน้อยลงแล้วก็ ถ้าจะพอพอจะพูดถึงเรื่องที่เป็นเรื่องที่ชอบเรื่องที่อยู่ในดวงใจก็จะงัดเอาเรื่องเก่าๆมาหมด
อา เป็นความทรงจำนะ
เออ
เออ
ใช่ครับ
ครับ
เป็นเรื่องเก่าๆเป็นเรื่องที่แบบเคยอ่านเมื่อสามสิบปีที่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเอ๊ะและไอ้วรรณกรรมที่มันเพิ่งถูกสร้างโดยคนรุ่นใหม่ๆโดยนักเขียนรุ่นใหม่ล่ะ
ครับ ครับ ใช่
เขาได้อ่านบ้างไหมเขาคิดเห็นอย่างไรต่อมัน
อืม
นะครับ
ครับ
อันนี้คือคือคำถามหลายๆคำถามที่เฮ้ยพอเรา พอเราพอเราโยนไอ้ตัวไอ้ตัวตัวโครงการอันนี้เข้าไปอะฮะแล้วก็
ครับ
พยายามให้ให้คนเข้ามา แสดงความคิดเห็นมากที่สุดเท่าที่พลังเราจะทำได้มันก็ค่อยๆเห็นความจริงเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม น่าสนใจครับ แสดงว่า เอ่อ รสนิยม แล้วก็จะเรียกว่าอะไร ที่เขาชอบเรียกกันว่า พฤติกรรมการอ่านของคนเนี่ย
ครับ
ก็สัมพันธ์กับเรื่องของอายุ อาชีพ แล้วก็ความเติบโตของ ของผู้อ่านด้วยใช่ไหมครับ?
ใช่ครับอันอันนี้เห็นชัดอันนี้อันนี้เห็นชัดว่ามีเรื่องความเติบโตโดยเฉพาะผมมองอย่างนี้ครับผมผมผมเห็นอยู่ สองสาม จุดนะที่ผมทำโครงการ
ครับ ครับ
ผมเห็นอันหนึ่งที่ผมเห็นคือมีนักเขียนที่ไม่ได้ก้าวมาสู่ศตวรรษนี้อยู่จำนวนหนึ่งเลย
อืม
นักเขียนที่เราเห็นชื่อยังเห็นชื่อยังมีบทบาทนี่แหละแต่ไม่ได้เขียนอะไรแล้วฮะ
อืม ใช่ๆเรียกว่าเป็นงานคลาสสิก เป็นนักเขียนคลาสสิกไปแล้วนะครับ
ในช่วงยี่สิบปีไม่ได้สร้างงานใหม่แล้วเพราะฉะนั้น
ใช่ๆใช่
พอเราพูดถึงงานเขียนในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเขาเลยตกไปแล้วตกขบวนไปแล้ว
อืม อืม
ขณะที่เริ่มมีรายชื่อที่เห็นเนี่ยล้วนแต่เป็นคนที่สร้างงานและเป็นคนรุ่นใหม่
ครับ ครับ
คนที่ยังมีพลังและคนที่มีน้ำเสียง
อืม ครับ
ลีลาวรรณศิลป์วิธีการเล่าเรื่องรวมทั้งเรื่องราวใหม่ๆครับที่มันสอดคล้องกับยุคสมัย
ครับ อา
สอดคล้องกับไอ้วิถีชีวิตที่มันเปลี่ยนรวมถึงเรื่องของค่านิยมความเชื่อ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญมากที่ที่เห็นโดยเฉพาะในในช่วงวรรณกรรมที่ถูกมองว่ามีพลังเนี่ยจริงๆมันหลายๆเรื่องแฝงเรื่องการเมือง
ใช่ครับ ใช่ <chuckles> อันนี้ก็เห็นด้วย <chuckles>
<laughs> แฝงเรื่องการเมืองโดยที่โดยที่เราเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะเราบอกว่าเฮ้ย
เออใช่
เออเราพยายามจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนะฉันพยายามจะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับแต่
อืม
ในโลกแห่งความเป็นจริงอะครับ
ครับ
คุณเลี่ยงไม่ได้แล้วก็วรรณกรรมเป็นสื่อที่สำคัญมากครับ
ครับ
ที่ผู้คนจะใช้เป็นช่องทางในการนำเสนอความคิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามรวมทั้งเรื่องความคิดความเชื่อ
อืม
ทัศนคติทางการเมืองซึ่ง
ครับ
อันนี้เราเห็นเราเห็นอย่างชัดเจนโดยเฉพาะในในงานของคนรุ่นรุ่นรุ่นต้องบอกว่านักเขียนแห่งศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราเห็นชัดว่ามันมีแนวคิดทางการเมืองบางอย่างที่ค่อนข้างจะชัดและแตกต่างจากนักเขียนนักเขียนรุ่นก่อนน่ะซึ่ง
ใช่ ครับ
ค่อนข้างจะมีมีมีทัศนะแบบผมผมผมอยากจะบอกว่าเป็นนักเขียนรุ่นรุ่นสิบสี่ตุลานี่แหละซึ่ง
อา
คนรุ่นนั้นเหมือนกับว่าหมดบทบาทไปแล้วในเชิงวรรณกรรมนะฮะแต่ว่าเชิงอื่นผมไม่รู้แหละแต่ในเชิงวรรณกรรมคนคนกลุ่มนั้นเนี่ยแทบจะหมดบทบาทไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว
ใช่ ใช่ครับ อา ใช่ครับ
แล้วแล้วในในศตวรรษเนี้ยนักเขียนที่ก้าวเข้ามาใหม่เนี่ยไม่ใช่คนที่อิงอยู่กับเหตุการณ์นั้นอีกต่อไป
ใช
คือ่คนที่หลังจากยุคนั้นหมดเลยฮะแล้วคนเหล่านี้มีพลังในแบบของตัวเองโดยที่ไม่ต้องอิงอยู่กับการต่อสู้หรือชัยชนะของประชาชนในวันที่
ครับ
สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก
เขามีมุมมองของเขาเองเนาะ ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้คือสิ่งที่เอ้ยพอทำแล้วเราเห็น
มีมุมมองที่ ที่แปลกไปมีมุมมองที่ต่างออกไป แล้วก็ เอ๊ะ ผมผมเห็นด้วยนะที่ว่าไม่จำเป็นนะที่จะต้องไป
ครับ
เอ่อ อิงอยู่กับ เอ่อ เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งโดยเฉพาะ แต่ความคิดทางการเมืองคือการ คือการสะท้อน วิธีคิดที่มองเรื่องของการเมืองการปกครองมองถึงบทบาทมองถึงสิทธิอะไรต่อมิอะไรเนี่ยนะฮะก็ผมผมเชื่อนะครับผมเชื่อเหมือนพี่เลยว่าจริงๆเนี่ยงานแบบนี้เรามีให้เห็นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะยิ่งเห็นได้ต่อไปอีกเรื่อยๆเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ โอ้เห็นแน่นอนนะครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะยุคยุคยุคนี้นะผมว่าเป็นยุคที่วรรณกรรมเนี่ยมันมีโอกาสมาก
อา ครับ อา ใช่
คือคือหลายคนบอกว่าวรรณกรรมไม่มีไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในโลกที่เหมือนกับคนไม่อ่านหนังสือแต่ว่าพอผมทำโครงการเนี้ยผมรู้ว่าคนอ่านหนังสือคนอ่านหนังสือแต่คนเลือกที่จะอ่านโดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอกแล้ว
ครับ ใช่ คนเออ ครับ
ไม่ต้องมีกรรมการ
ใช่ๆ
ตัดสินรางวัลต่างๆมาบอกแล้วว่าเฮ้ยคุณควรอ่านเล่มนี้เล่มนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะไม่เชื่ออีกต่อไป
ใช่ ครับ เออ
หรือว่าเขาอาจจะเขาอาจจะเชื่อก็ได้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าแบบ
ไม่ได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เชื่อแบบโอ้เป็นตำราเป็นอ่าการตัดสินชี้ขาดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบ่อยครั้งที่
คือ คือ ใช่ครับคือคือในยุคผมเนี่ยในยุคผมเป็นเด็กเนี่ย
อืม ครับ
ผมจำได้เวลาที่มีหนังสือเล่มไหนก็ตามที่ได้รับรางวัลซีไรต์เนี่ย
ครับ
โหมันจะเป็นแบบหนังสือที่คนทั้งประเทศต้องยอมรับอะว่ามันดีจริงแต่ทุกวันนี้ครับถึงแม้คุณจะได้
ครับ ใช่ๆ
double ซีไรต์
อืม
triple ซีไรต์ก็ตาม
อืม
ผมก็เชื่อว่าหนังสือที่ได้รับรางวัลก็จะไม่ได้ขึ้นหิ้งเหมือนแต่ก่อนละ
จริง
เพราะว่าคนคนเริ่มที่จะมีทางเลือกหรือมีหนทางในการที่จะพินิจพิจารณาตัวคุณค่าของวรรณกรรมโดยมีมาตรฐานของตัวเองอะโดยที่ไม่ต้องเอามาตรฐานอื่นๆมา
มี ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
นะครับแต่ไม่ได้แต่ทั้งนี้ไม่ได้บอกว่ามาตรฐานของรางวัลลดลงนะ
ครับ
มาตรฐานของรางวัลก็ยังมีเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นในตัวรายชื่อของหนังสือที่มีคนเสนอเข้ามาเนี่ยจึงมีหลายเล่มครับที่เป็นงานรางวัลแต่ว่าหลายเล่มก็ไม่ใช่งานรางวัลเลยและหลายเล่มก็เป็นชื่อที่ผมไม่เคยได้ยินเลยอะไรเงี้ยแบบ
แต่เป็นหนังสือที่เขาอ่านใช่ไหมครับ
เฮ้ย เป็นหนังสือที่เขาอ่านและเขาชอบจริงๆฮะ
ใช่ เขาชอบใช่ๆ
เขาชอบจริงๆผมผมเชื่อว่าบางทีเนี่ยการตัดสินรางวัลต่างๆเราอย่างอย่างที่เราทราบเนาะสมาคมก็มีรางวัลที่ที่เข้ามาดูแลพินิจพิจารณาตัดสินรางวัลอะไรต่างๆหลายรางวัล
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เราก็จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งเนาะ
ใช่ <chuckles>
ที่ที่ที่เรามักจะบอกว่ากรรมการหน้าเดิมเพราะฉะนั้นการตัดสินก็อาจจะมีรสนิยมเดิมอย่างเงี้ยครับ
เออ ใช่ ใช่
คือโครงโครงการนี้ผมผมก็เลยให้ค่าทุกคนเท่ากันหมายถึงว่าทุกเสียงที่เสนอหนังสือเข้ามาหรือให้คะแนนหนังสือผมให้ผมผมให้ค่าเท่ากันผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคนนี้เป็นนักเขียนดังคนนี้เป็นนักวิชาการคนนี้เป็น
ครับ อืมอืม
กรรมการตัดสินรางวัลเยอะแยะแล้วฉัน
อืมอืม
คนนี้ให้คะแนนต้องได้ต้องต้องบวกคะแนนมากกว่าคนอื่นไม่ใช่ผมให้ทุกคนได้หนึ่งหนึ่งคะแนนหมด
เออ ใช่พอเป็นพอเป็น Big Name แล้วจะทำให้มีคะแนนเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ไม่ไม่
เออใช่ๆ
นะครับแล้วผมถือว่าทุกคนคือกรรมการ
ครับ
จริงๆจริงๆจริงๆอันนี้มันผมคิดในฐานะที่มันเป็นการคัดเลือกคัดสรรหนังสือนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นในในการคัดสรรแบบหลายๆครั้งซึ่ง
ครับ ครับ ครับ
เราตั้งคณะกรรมการมาพิจารณาคัดเลือกโหวตลงคะแนนอะไรกันแต่ว่าเป็นในลักษณะของ
ใช่
popular vote ก็ก็อย่าง
อา Popular Vote
ที่ อย่างที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกนะครับว่า
ครับ
ผมเคยเห็นก็ทางสมาคมเคยทำแล้วผมชอบ
ครับ
ถ้าจะถ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นยุคของอาจารย์ชมัยพรแสงกระจ่าง
อืม
นะครับทำแล้วก็ตัวหนังสือก็ยังอยู่ที่สมาคมนะ
ครับ
หนังสือหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหรือหนึ่งเล่มหรือหรือหรืออะไรเงี้ยครับก็ยังอยู่ที่สมาคมมี
อืม อืม ครับ
เพชรพระอุมามีอะไรต่างๆอยู่อยู่บนชั้นหนังสือของสมาคม
อืม ครับผม
นะครับเพราะว่าตอนนั้นถ้าถ้าจำไม่ผิดก็คือว่าทุกเล่มที่มีการโหวตและเข้าสู่รายชื่อหนังสือครับที่
ครับ ครับ
ที่ได้รับคะแนนก็จะมีตัวเล่มนะครับอยู่ในอยู่ในสมาคมด้วยให้คนมา
อา ใช่ๆ
สนใจได้เปิดดูอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยเป็นเป็นสิ่งที่ดีผมชอบแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันมันได้อะไรที่ที่แปลกแตกต่างแล้วก็เป็นมุมของคนอ่านจริงๆ
อ๋อ ถามนิดหนึ่งครับพี่ แล้วตอนเนี้ยมีส่งกันมา หรือว่าเขียนกันเข้ามาเยอะไหมครับ ที่ ที่ เอ่อ เสนอกันเข้ามาเนี่ยครับ
มีจำนวนมากเลยครับมีจำนวนจำนวนมากเลยแต่ว่าผมผมมาอย่างที่ที่บอกไว้ก็คือว่าผมจะดูเล่มที่ได้คะแนนเยอะๆเนาะคือสมมติว่ามีคนเสนอมาหนึ่งคนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ไม่ใช่แบบว่าเสนอแล้วได้เลยนะเพราะฉะนั้นต้องมีเสียงสนับสนุนมากพอที่เอาเอาให้มั่นใจอะว่าแบบ
ครับ
เฮ้ยเล่มนี้มันใช่จริงๆเนาะมันเป็นเล่มที่บอกว่าเฮ้ยคุณคุณไม่ควรพลาดอะเพราะอย่างน้อยมันมีคนสามคนสี่คนห้าคนไม่รู้แหละที่บอกว่าเฮ้ยเล่มนี้ฉันชอบอะเล่มนี้มันดีจริงอะ
อืม ครับ อืม อืม
เออคือสามสี่คนนี้แหละผมว่ามันก็เป็นเสียงพอแล้วแหละที่จะบอกว่า
ก็มาโหวตกัน ใช่ไหมครับใครเห็นหนังสือเล่มไหนที่ตัวเองชอบหรือเคยอ่านเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
อ่านแล้วชอบ อ่านแล้วประทับใจก็มาเพิ่มคะแนนให้ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้องเราก็
เราไม่จำกัดใช่ไหมพี่ว่า นาย ก เนี่ยโหวตเล่มนี้แล้วห้ามโหวตเล่มอื่นใช่ไหมครับ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่เลยไม่ได้ห้ามเลยฮะเพราะว่า
ครับ อา อิสระเลยใช่ไหมครับ
คนเพราะว่าคนคนหนึ่งมีโอกาสจะชอบมากกว่าหนึ่งเล่มเนาะ
ใช่ ใช่ครับพี่
คืออย่างผมเนี่ยผมแบบชอบหนังสือเยอะมากเลยอ่ะ
ครับ
จะบอกจะมาบอกว่าเฮ้ยคุณจรูญพรคุณมีสิทธิ์เลือกมันไม่
ให้เลือกเล่มเดียว <laughs> ใช่
เพราะคนเราอ่านหนังสือไม่เท่ากันไงสมมติว่า
มันใช่ ครับ
คนคนอ่านสิบเล่มมาจะบอกว่าในสิบเล่มฉันชอบสองเล่มอย่างนี้ก็ได้คนอ่านร้อยเล่มบอกว่าในร้อยเล่มฉันชอบยี่สิบเล่มเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกนะที่มันเออที่เราจะใช้วิธีนี้
อาใช่ ครับ ครับ ครับผม
มันมันไม่ใช่แบบว่าโอ้หนึ่งคนได้สิทธิ์เท่ากันผมว่ามันก็ก็ไม่จำเป็นขนาดนั้น
ก็ให้อิสระนะครับ ไม่ไปตีกรอบอะไรเขามากอะนะครับ
ใช่
ครับผม
ใช่ครับ
ครับ แล้วโครงการนี้จะ จะเรียกว่าสรุปผลเมื่อไหร่ครับพี่
คือตอนแรกผมวางไว้จนจนถึงสิ้นเดือนนี้ครับสิ้นเดือน
ครับ มิถุนาเนี่ยนะครับครับผม
มิถุนาอ่ามิถุนายนนะฮะ
ครับ
แล้วก็จะสรุปรายชื่อออกมา
อืม
ตอนนี้กำกำลังกำลังคิดอย่างนี้ครับกำลังคิดว่าผมจะสรุปบางส่วนที่ผมมั่นใจว่าเออมันมันใช่จริงๆส่วนเล่มเล่มที่ยังไม่มีคะแนนเสียงมากพอเนี่ยผมอาจจะให้มีการโหวตต่อไปเรื่อยๆระหว่างนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะเริ่มทยอยทำตัว
อืม
อ่าคำแนะนำหนังสือ
อา
อ่าต่างๆ
ครับ
ซึ่งในในในคำแนะนำหนังสือเนี่ยนะครับรีวิวของผมเนี่ย
ครับ
ก็จะมีในส่วนของผมเอง
ครับ
อ่าในส่วนเล่าเรื่องย่อๆแล้วก็ส่วนความคิดเห็น
ครับ
ของคนอื่นๆนะฮะที่ที่ที่แสดงความคิดเห็นในในโพสต์ต่างๆของผมนี่แหละ
ครับ
เราก็ยกมาให้ดูว่าเอิมหนังสือเหล่านี้ที่เขาว่าดีอ่ะที่คนเหล่านี้เขาเสนอชื่อว่าดีเนี่ยในมุมมองทัศนคติของเขาเนี่ยมันมีอะไรที่เขามองว่าดีบ้าง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความกระทบใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลีลาการนำเสนอวรรณศิลป์หรือความร่วมสมัยในเชิงความคิดอะไรอย่างเงี้ยครับเหล่านี้มันมันก็จะอยู่ตามความคิดเห็นต่างๆซึ่งเราก็จะยกมาแล้วเราก็ถือว่าคนเหล่านี้คือกรรมการเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกชื่อว่าอ๋อคนที่คนที่แสดงความคิดเห็นอันนี้คือใครบ้าง
อ
ซึ่งซึ่งผืมผมรู้สึกว่านี่คือนี่คือนี่คือการให้เกียรติกับคนที่เป็นนักอ่านนักอ่านควรจะได้รับเกียรติฮะมาใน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 ฐานะที่เออเขาเขาอ่านเนาะเขาอ่านเขาเขาให้ความสำคัญ
ม เออ นะนะ คือไม่ได้มีแต่ตัวเลขว่า อ่า มีความถี่เท่าไร ใครโหวตมากี่คน แต่ว่าตัวผู้เป็นผู้อ่านเนี่ย ถ้ามี มีที่ทางให้กับเขา ใช่ไหมครับ เขาจะรู้สึกเป็นเกียรตินะ
ครับ
เออ
ใช่ครับก็อย่างที่ผมบอกแหละครับผมผมถือว่าทุกคนที่เข้ามาลงคะแนนคือกรรมการ
ครับ
เอ่อครับคือกรรมการคือเท่ากันเลยเหมือนเหมือนเวลาผมไปเป็นกรรมการพิจารณารางวัลอะไรต่างๆนานาซึ่งทุกคนก็เท่ากันในห้องเนาะถือว่า
ครับ
ซีไรต์มีเจ็ดคนทุกคนก็เท่ากันหนึ่งหนึ่งเสียงต่อหนึ่งคนอะไรเงี้ยอันนี้ก็เท่ากันฮะมาเป็นร้อยสองร้อยสามร้อยทุกคนก็ก็เท่ากัน
ใช่ๆ ใช่ครับ ใช่ เมื่อกี้ก่อนที่จะเข้ารายการเราคุยกันว่า ที่เสนอมาเนี่ยมีทั้งเรื่องสั้น ทั้งนวนิยาย ทั้งกวีนิพนธ์ ใช่ไหมครับ พี่พอจะพูดถึงได้สักหน่อยไหมครับว่า
ใช่ครับ
งานประเภท อ ไหนบ้างครับผม?
คือคือตอนนี้ผมมองวรรณกรรมไทยแบบรวมๆนะนั่นคือว่ามีทั้งนวนิยายเรื่องสั้นนะครับเรื่องสั้นนี่มีมีทั้งที่เป็นเรื่อง
ครับ ครับ ครับ
และมีทั้งที่เป็นชุดอ่าที่เป็นเรื่องก็อย่างก็อย่างเช่นอ่าอสรพิษอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับครับ
ก็มาเป็นเรื่องคือไม่มี
อ๋อ
คือคือไม่มีใครบอกอสรพิษและและเรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยคือไม่ไม่ไม่มีใครพูดถึงเล่มที่ได้ซีไรต์เลยทุกคนพูดคำเดียวว่าอสรพิษ
<laughs> ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ตีว่ามันคือเล่มที่เป็นเล่มเดี่ยวของเขา
อืม
อะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็บทบทกวีหรือกวีนิพนธ์ซึ่งก็มีทั้งที่เป็นฉันทลักษณ์และกลเปล่าก็มามาหมด
ครับ ครับ
มีสารคดี
ครับ
มีกราฟิกโนเวลนะครับมีความเรียง
อืม ๆ เออน่าสนใจมาก
ซึ่งซึ่งผมมองว่าทั้งหมดมันคือวรรณกรรมอ่ะโดยเฉพาะใน
ใช่ครับใช่
ใน ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยวรรณกรรมมันไม่ได้ตีกรอบอยู่อยู่แค่แค่อะไรที่มัน เป็นของเดิมๆอะนะครับ
อานิยามคลาสสิกอะนะครับ อา
ใช่ครับวรรณกรรมเนี่ยมันมันกว้างกว่านั้นนะครับโดยเฉพาะ
ครับ
โดยเฉพาะงานที่ผมพยายามพยายามจะต่อสู้อยู่หลายครั้งในในในอีกสนามหนึ่งนะก็คือ
ครับ
งานประเภท graphic novel เนี่ยซึ่ง
อืม อืม น่าสนใจมาก
<laughs> ซึ่งซึ่งควรจะให้ที่ทางกับเขาเนาะในแง่ในแง่ของ
อา ใช่ครับใช่ใช่
จริงๆใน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 โลกสมัยใหม่อะครับ graphic novel เนี่ยเขายอมรับกันหมดฮะว่าเป็นวรรณกรรม
ยอมรับครับในอเมซอนเนี่ยหนังสือดี
ครับแต่ว่า
ๆ ที่ได้รับการนำไปทำเป็น
ครับ
Graphic Novel เยอะมากอะนะครับ
แต่ในบ้านบ้านบ้านเราเนี่ย graphic novel ยัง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 บางทีว่าตีค่าน้อยไป
ครับ ครับ
ถูกตีค่าน้อยไปนิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคนคนคนที่ชื่นชอบคนที่อ่านก็จะรู้จริงๆว่า
ก็หวังว่าใช่
โหบางทีบางเรื่องเนี่ย
ใช่
graphic novel หรือนักเขียนนักเขียนที่เป็น cartoonist ทั้งหลายเนี่ยนะฮะโอ้โหเขาแบบความคิดเขาไปไกลกว่า
ครับ อืม
คนที่เขียนเป็นตัวหนังสือหลายๆคนจะด้วยซ้ำนะ
อื ม ๆๆ ๆ ครับผม เอ่อ จริง ๆ เรายังมีเรื่องราวอีกมากมายเลยนะครับที่จะพูดคุยกับพี่อ้น แต่ว่าวันเนี้ยความจำกัดของเวลาทำให้เรา เอ่อ ได้ เอ่อ สอบถามเกี่ยวกับโครงการที่เรียกว่าเป็นที่จับตามองเนาะ วรรณกรรมไทยไม่ควรพลาดแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย คุยกับพี่อ้นแค่ประมาณ เอ่อ สิบ กว่านาที ยี่สิบ นาทีเนี่ย เราได้ข้อมูลเยอะเลยนะครับ แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังเองก็คงอยากจะติดตาม แล้วก็ถ้าเป็นไปได้มีหนังสือที่อ่านแล้วชอบเข้าไปนะฮะ เข้าไปเพิ่มข้อมูลไปเพิ่มความถี่ไปเพิ่มอะไรใน เอ่อ Facebook ใช่ไหมพี่ Facebook ของพี่เองเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ผมใช้ Facebook เลยผมใช้ใช้พื้นที่ Facebook เพราะมองว่ายุคนี้แหละเราเราต้องทดลองอันนี้แล้ว
ครับ
ว่าพื้นที่อันเนี้ยที่เราคุยกันจ้อแจ๊ะจ้อแจ๊ะด่าคนนู้นด่าคนนี้เนี่ยมันใช้ประโยชน์
<chuckles> ใช่ใช่ใช่
อย่างคุ้มค่าหรือยัง
ใช่ใช่
เออครับถ้าเราใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าได้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์แล้วผมก็เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นประโยชน์จริง
อ่า ใช่ฮะ ใช่ แล้วก็อย่างที่พี่อ้นบอกนะครับ
มันเป็นประโยชน์จริงๆครับ
คุณผู้ฟังที่เคารพครับ อ่า ถึงจะขีดเส้น สามสิบ มิถุนา แต่ว่าก็ยังมีเวลาต่อไปอีกนะฮะ ยังไงติดตามพี่อ้นจรูญพร ปรปักษ์ประลัยเอาไว้นะครับ ใน Facebook นะครับ แล้วก็ลองดู พี่อ้นคงยังไม่ขีดเส้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่ท่านบอกก็คือจะเริ่มมีการรวบรวม มีการประมวล เอ่อ สรุปอะไรที่พอจะสรุปได้ แต่ว่าก็ยังเปิดโอกาสให้ท่านได้เสนอนะครับ เสนอแล้วก็เข้าไปช่วยโหวตกัน อย่างที่บอกก็คือทุกคนคือกรรมการ เพราะฉะนั้นท่านมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น มีสิทธิ์ที่จะ เอ่อ เลือกเรื่องที่ท่านชอบนะฮะ ก็จะทำให้กิจกรรมนี้คึกคักมากขึ้นแน่นอน ที่จริงครับเรายังมีเรื่องราวของการวิจารณ์หนังสือแล้วก็มุมมองต่างๆ ซึ่งวันนี้พี่อ้นก็ได้ เอ่อ พูดถึงไปบ้างแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวในคราวหน้านะครับ เราจะขอพี่อ้นพูดถึงเรื่องเหล่านี้ โดยเฉพาะเรื่องของการวิจารณ์ ซึ่งมักจะถูกมองว่านักวิจารณ์กับนักเขียนเนี่ยก็เหมือนกับเดินกันขนานกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่
ครับครับยินดีเลยครับ
<laughs> แต่ว่าผมผม ผมเชื่อว่าพี่อ้นจะให้มุมมองดีๆ แล้วก็ทำให้เราเข้าใจบทบาทของนักวิจารณ์และการวิจารณ์มากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณพี่อ้นจรูญพร
ครับผม
ปรปักษ์ประลัยนะครับ ที่ให้ เวลาให้เกียรติกับทางรายการของเรานะครับ แล้วโอกาสต่อไปเราคงได้รับเกียรติจากพี่อีกนะครับพี่
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณสมาคมนักเขียนครับ
ครับขอบพระคุณพี่ครับใช่ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่ท่านเพิ่งฟังจบไปเป็นรายการ Shine A Light พอดแคสต์แสงส่องวรรณกรรม อำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ตนพวรรณบุญทศ บันทึกเสียงและศิลปกรรม ชัยจักรทวยุทธานนท์ พิธีกรและตัดต่อวิดีทัศน์ โดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงานรายการ พบกันใหม่กับ Shine A Light พอดแคสต์แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยในตอนหน้า สวัสดีครับ